ครับ วันนี้ผมจะ นำเสนอเรื่อง ธุรกิจให้กับพี่น้องมุสลิมหรือในสังคมเข้าใจว่าการประกอบอาชีพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มุสลิมจะต้อง ปฏิบัติ ตามที่อัลเลาะห์ได้กำหนดไว้ว่า ซอละห์กับซะกาตเนี่ยคู่กัน
อืม
แต่เนื่องจากวันนี้มุสลิมเราเนี่ย ปฏิบัติละหมาดอย่างเดียวแต่รุกลซะกาตเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำ
อืมครับ
เพราะซะกาตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสังคม ทีนี้ถ้าเรามีธุรกิจเราสามารถจะจุนเจือหรือพูดง่ายๆดูแลสังคมได้
ครับ
แต่นี้ถามว่าวันนี้เราเริ่มธุรกิจอย่างที่ผมตั้งเริ่มธุรกิจล้างรถเนี่ยเราทำมาสามสิบปีนะครับซึ่งเราเป็นแนวหน้าในสังในตลาดพูดง่ายๆในตลาดและใหญ่ที่สุดในโลกเลยซ้ำไปเพราะว่ามีสาขามากที่สุดซึ่งไม่มีคนอื่นมีแล้วเรามีโรงงานผลิตภัณฑ์เคมีเองเรามีน้ำมันเครื่องซื้อว่าน้ำมันเครื่องซึ่งปกติเราจะเห็นแบรนด์ของฝรั่งตาน้ำข้าวแต่วันนี้เราเห็นตามุสลิมเนี่ยมีโอกาสอยู่ในตลาด
อืม
เราก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ แบรนด์ของมุสลิมเนี่ยเกิดในตลาด ทีนี้ที่จะถามว่าความสำเร็จเนี่ย จะทำอย่างไรผมก็จะให้ข้อคิดว่า คุณลักษณะสี่ประการเนี่ยถ้าอยู่กับพี่น้องมุสลิมนะครับ ได้รับความสำเร็จแน่นอนหนึ่งมีความ รับผิดชอบ สูง ความรับผิดชอบเป็นสำคัญ เข้าทุกอย่างไม่ว่าเรื่องศาสนาไม่ว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยถ้ามุสลิมเราใช้คำว่ารับผิดชอบสองมีความอดทนเยี่ยม ธุรกิจอดทนทุกอย่างทำอะไรก็ต้องอดทนนะครับสามมีความซื่อสัตย์สุจริต สำคัญที่สุดที่สุดก็คือซื่อสัตย์สุจริตสี่มีความ ขยันหมั่นเพียรสี่ข้อเนี่ย มันเป็นคัมภีร์ของนักธุรกิจที่เขาใช้
อืม
ทำอยู่ ตอนนี้มุสลิมเรามีกี่ข้อเราก็ต้องไปดู ใช่ไหมบางทีเรามีข้อเดียวข้อมุสลิมแต่ข้อสี่ข้อเราไม่มี
อืม
มุสลิมถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์เราก็ลำบากไม่มีความอดทนเราก็ลำบากไม่มีขยันก็เราก็ลำบาก
อืม ครับ
ที่จริงสี่ข้อเนี่ยอยู่ในหลักการอิสลามทั้งหมดเลยแต่เราไม่มีโอกาสได้ใช้ก็อยากจะฝากสื่อน้องๆที่สนใจในธุรกิจมุสลิม
อืม
ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือความตั้งใจของผู้ประกอบการนั่นเอง แล้วธุรกิจที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องดูภูมิปัญญาของบุคคล ว่าคนเหล่านี้เนี่ยภูมิปัญญาเนี่ยควรจะทำอะไร
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยเรา ดูโอท็อปของ พี่น้องมุสลิมเราไม่ไม่สามารถจะพบได้แต่ไปดูโอท็อปของไม่ใช่มุสลิมเนี่ยจะไปจังหวัดไหนของประเทศเราพบหมดจะเป็นอีสานจะเป็นเชียงใหม่เราเห็น เราเห็นได้แต่งานเมาลิดเราไม่สามารถจะบอกได้โอท็อปมุสลิมที่มาเมาลิดมีอะไรบ้าง นะครับจะเป็นร้านอาหารจะเป็นเสื้อผ้าเราไม่มีเลยก็เลยอยากจะฝากทุกน้องๆว่า วันนี้ถ้าเราไม่ปลุกโอท็อปของพี่น้องมุสลิมเราก็จะไม่พบธุรกิจของมุสลิม ของมุสลิมเนี่ยจะเกิดได้ก็คือต้องสร้างตั้งแต่เล็กแล้วถึงใหญ่เราเรียกว่าธุรกิจแต่เราไม่สามารถจะสร้างได้นี่ก็ฝากให้ข้อคิดนะครับ